สวัสดีครับผมคฑาชินบัญชร กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกับชาวราศีมิถุนนะครับเดือนนี้เดือนมีนาคมก่อนที่พระอาทิตย์จะย้ายจากราศีสู่ราศีเมษโชคดีมากเพราะว่าชาวราศีมิถุนนั้นได้อิทธิพลของไพ่เดอะมูนหรือว่าไพ่พระจันทร์เรียกว่าใกล้เคียงกันกับชาวราศีพฤษภนะฮะแต่ต้องระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องของการรอคอยเรื่องการเงินเพราะได้ไพ่แฮงแมนหรือว่านางสวาหะนะฮะคงจะต้องบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนซะแล้วสำหรับเดือนนี้ของชาวราศีมิถุนนะครับ1จนถึง10ชาวราศีมิถุนในเดือนนี้จะมีการเดินทางกระทันหันเกิดขึ้นกับอีกเรื่องหนึ่งคือได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆที่ท้าทายไม่ต้องกังวลใจมั่นใจให้เต็มที่มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จและก็โดดเด่นตาหากเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยทีเดียว วันที่1ถึงวันที่4ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเรื่องของของหายหรือเอกสารสัญญาดูให้รอบคอบ5 6 7 8เด่นมากมีลาภลอยฟลุกๆมีเกณฑ์โชคดีกับการเงินจะได้รับคำชมจากผู้บังคับบัญชาพื้นดวงบอกว่าในวันที่11จนถึงวันที่20มีนาคมชาวราศีมิถุนต้องระมัดระวังความขัดแย้งในเรื่องคำพูดในเรื่องไม่เป็นเรื่องทั้งกับคนรักหรือกับเพศตรงข้าม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นลูกน้องก็ต้องระมัดระวังคำพูดแล้วก็อารมณ์ทั้งของเราเองทั้งของเขาด้วยของเขาเราอาจจะไม่ต้องระมัดระวังแต่เราอาจจะต้องทำใจ แล้วก็อย่าไปคิดใจน้อยน้อยใจหรือไปคิดมากก็จะทำให้ใจมันทุกข์เปล่าๆนะฮะ ตั้งแต่วันที่11จนถึงวันที่14 11 12 13 14 4วันนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอารมณ์และคำพูดเพราะมีดาวสำคัญเรียกว่าดาวสังมึง ดาวเดี่ยวเอกา จะรู้สึกเหงาเหงาจะรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่มีใครเข้าใจ ก็อย่าไปกังวลมาก15ถึง18มีนาคม มีลาภลอยเล็กน้อยเกิดขึ้นแต่การลงทุนไม่ได้อย่างที่คิดหรือคาดหวังนะฮะจะมีเรียกว่าภาษาชาวบ้านบอกติดปลายนวมนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงหรือการเงิน แต่ก็ไม่ได้มากนักเพราะฉะนั้นอย่าทุ่มเท การเดินทางทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกและทิศตะวันออกเฉียงเหนือนำโชคที่ดีมาให้ วันที่ 21 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม ที่รอคอยข่าวดีเอาไว้จะมีเกณฑ์เลื่อนล่าช้าไปบ้าง ถ้ามีโอกาสสวดพระคาถาพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สวดพระคาถาบทนี้นะครับ เราก็จะทำให้การเงินของเรามีสภาพคล่อง และจัดการการเงินให้ดี การสวมใส่เสื้อผ้า สีที่ดีก็คือสีแดงส้มอิฐเหลือง เป็นสีมงคล และตัวเลขที่ดีคือเลข 1 เลข 8 เลข 3 เป็นเลขมงคลในเดือนนี้ การสวดพระคาถาของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็จะทำให้มีสติในการใช้เงินเรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองเข้ามา เดือนหน้าเราพบกันสำหรับเดือนนี้เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชินบัญชร สวัสดีครับ